넷마블.
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับกับ teaser ตัวใหม่ในกลุ่มยอดฝีมือที่ซ่อนเร้นนะครับ เดียวกับพยัคฆ์เมคาเลยนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าปิโฮนะครับ เป็นพยัคฆ์ขาวที่ ออกมาในวันนี้เลยนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงที่แล้วนะตัวนี้นะครับ โดยที่ทางเพจนะครับ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับ กับอัศวินคนใหม่นะครับมิโฮะนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมก็คือต้นเดือนหน้านะครับ โดยที่น้องสามารถเข้าไปช่วยกันนะครับ กดถูกใจกดว้าวหรือกดรักเลยนะครับ ได้ที่เพจตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ หลังจากที่ยอด ตัว คนไลค์คนถูกใจนะครับ ถึง 50,000 นะครับ ทุกคนก็จะได้อัศวิน 6 ดาวฟรี 1 ใบนะครับ ทุกคนเลยนะ ทุกคนที่เล่นเกมนี้เลยนะครับ ทุก ID เลยนะครับ ก็เข้าไป แสดงความ ถูกใจได้นะครับ แต่อีโมนี่จะโดนไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นถูกใจแล้วครับ ของพี่ใส่ไปนะครับ 1 ตัวนะครับ โอเค ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ โดยที่พี่จะแปะลิงก์ไว้นะที่ข้างล่างนะครับ หรือว่าในวิดีโอนะครับ ตัวมิโฮะนะครับ มีการคาดเดากันก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Data Mine ของเพจทาง Global นะครับ ตัวที่เป็น Reddit นะครับ ตัวนี้จะเป็น Data Mine นะครับ มีการพูดคุยถึงพยัคฆ์ขาวเบียโกะนะครับ ตรงนี้ตั้งนานนะครับ ในกลุ่มของ Hidden Master นะครับ โดยมีภาพหลุดตามนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นภาพหลุดที่เป็นรูปของเปียโกะนะครับ รูปของพยัคฆ์ขาวในเมื่อ 14 วันที่แล้วนะครับ ก็คือต้นเดือนเลยนะ โอ้โห มีการคาดเดากันต้นเดือนเลยนะครับ ที่เป็น พยัคฆ์ขาวนะครับจะมานะครับ มีคนคาดว่าอาจจะเป็นเมียพี่กล้านะครับ อันนี้ก็ต้องคาดเดากันต่อไปนะว่ามันจะเป็นใครนะครับ พี่เช็คดูแล้วนะครับ มันจะไม่มีในการอัปเดตของวันพรุ่งนี้นะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับ มันจะมีกลุ่มสำรวจหรือว่า Limit Break นะครับมานะครับ โดยที่พี่กำลังรวบรวมข้อมูลและกำลังทำคลิปอยู่นะครับ เรื่องของการ Limit Break นะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะ พอดีตอนนี้มันมี ข้อมูลสำคัญมานะครับ ก็เลยเอามาแชร์ก่อนนะครับ เรื่องของพยัคฆ์สาวคนใหม่นะครับ ที่ชื่อว่ามิโฮะนะครับ ยังไงก็เข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับเนาะ โอเคนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ พี่จะแปะไว้ตรง กรอบข้อความด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้มีการคาดเดาเป็นของ อินโดนีเซียนนะครับ พี่เป็นเกี่ยวกับ Hidden Master ของอินโดนีเซียนะครับ แต่ก็ยังคาดกันต่อไปนะ เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ข้อมูลที่แน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวมิโฮะนะจะอยู่ในเฉพาะของ global นะครับ global Asia นะครับ จะไม่อยู่ในของส่วนของเกาหลีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่โผล่มา พิเศษเลยนะครับ เหมือนพยัคฆ์เมคานะตัวนี้นะครับ พี่คาดว่านะครับ ตัวนี้จะมาในต้นเดือนหน้านะครับ ก็คือวันที่ 4 นะครับ ตัวนี้ขอดูแป๊บนึงนะ 4 วันพฤหัสนะครับ น่าจะเป็นอัปเดตวันที่ 4 วันพฤหัสนะครับ ที่ตัวนี้อาจจะมานะครับ ไม่น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าไม่มีการเขียนบอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีการเขียนบอก โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ เข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ที่เพจ Facebook นะครับ ตรงนี้เพจ Seven Knights Office นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น 7K Thailand นี่นะครับ เข้าไป search ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ โอเค แล้วก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนดึกๆเนาะพี่ขอทำคลิปที่เป็น Limit Break ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ